ครับคลิปสั้นมานะครับวันนี้คลิปสั้นๆสั้นๆของช่องของที่คนสุรินทร์ครับผมดูหน้าตาบองจี้
อย่า
วันนี้ วันนี้ทั้งวันครับผมแพ็คของ ครับอันนี้อะไรครับผมเนี่ย เหมือนน้ำจิ้มเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง
ผัดน้ำพริกค่ะ
เอ่อผัดน้ำพริกปลาร้าเนาะ
ค่ะ
ผัดใส่ น้ำมัน ครับผมแซ่บแน่นัวแต่ไม่ขายนะครับวันนี้
ผัด
เพราะว่า
ผัดใส่น้ำมันใส่ปลากระป๋อง
เพราะว่าเรายังไม่ได้เจ้าปลาร้าที่ดีแล้วก็เรายังไม่ได้ทำอันนี้เนาะ
อันนี้ผัด
เป็นกิจกรรมนะนี่ก็ฝั่งนู้นครับผม
ผัดใส่
นี่ก็อะไร
อันนี้แกงหน่อไม้
หน่อไม้แกงหน่อไม้นี่ไม่ได้กินหลายวันแล้วครับเพราะว่าช่วงนี้หน้าหน่อไม้เราต้อง กินหน่อไม้สดๆครับผม ครับนี่ครับใส่กลับมา วันนี้ก่อนครับ
แล้วก็เดี๋ยว
มาเลย ใส่ได้หรือเปล่า นะครับ เนี่ย
อืม
หอมหอมครับผมให้ดูใกล้ๆเลย โอ้โห
อืม เอาปลาร้าสับอะ มาผัด
นะครับแล้วก็มาปรุงเพิ่มนิดๆหน่อยๆเนาะ
ไม่ใช่มามาผัดใส่ปลากระป๋อง
อ๋อภาษาเออใช่ภาษากระบอก
ที่ผัดใส่ปลากระป๋อง
อันนี้อยู่ได้หลายวันนะครับถ้าทำอย่างนี้
สองสามวันหมดแล้วเนี่ยไม่ไม่ต้องอยู่หลายวันหรอก
เป็นปลาร้าสับผัดใส่น้ำพริกปลากระป๋องครับ
เพราะว่าการชอบไม่เหมือนกัน
เจียวบองใส่ปลากระป๋องผัด
ผัดน้ำมัน
ครับตอนนี้ก็สุกแล้วนะ
ยังค่ะที่จะเอาแห้งแห้งๆค่ะ
แห้งแห้งได้สมีแล้ว
แล้วก็ตัวนี้ที่จะใส่
คลิปสั้นประจำวัน พรุ่งนี้ขัด อันนี้นะเพราะวันนี้ทำกับข้าวเยอะมากเลยเนาะ พรุ่งนี้ขัดอะไรนะผนัง
เราจะขัดผนังนะครัวทำทุกวัน
ครับผม เอาทุกวันวันนี้หนักไปหน่อยครับ พอ
ฮะ พอแล้ว สุกแล้วค่ะแค่นี้เอง แกงหน่อไม้ไม่ได้ใส่อะไรไม่ได้ใส่ไข่มดแดงไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะใส่แต่หน่อไม้
ครับ โอ้นี่แหละจะได้จะได้รสชาติหน่อไม้
เพราะว่าอยากกินแบบนี้
ครับเดี๋ยวมาครับแล้วก็ ประมาณนี้นะ
ฟ้า เอาตักให้ดู
ไม่ใส่ชมบรรยากาศ
ฟ้าตักให้ดู
ใส่ให้ดูหน่อย โอเคใครอยากสั่งไส้กรอกเนาะ ทักกันเข้ามาเลยครับ
ฟ้าเอาไอ้ตัวที่ทอดทอดให้เพื่อนๆพี่ๆปานานาดูสิ
เดี๋ยวอ่า เดี๋ยวอยู่ใน
เดี๋ยวยกไปนู่น
เดี๋ยวอ่าใต้ใต้คลิปเนาะจะมีเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ครับ นะครับเบอร์ทอด
ตัวทอดค่ะ
เดี๋ยวยกไว้ดูหน่อยครับ มันทอดทอดไว้นานนะ
นี่ค่ะอันนี้ทอดค่ะ
ดูเนื้อข้างในนะโอ้ไม่โฟกัส เดี๋ยวเดี๋ยวครับอ่านี่ครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อนะครับผสมมันนิดนึงแล้วก็
เนี่ย
ไม่เปรี้ยวมากรสชาติก็จะเดี๋ยวแป๊บนึงครับกล้องจะไม่โฟกัส
ทอดจนทะลัก
นี่ครับประมาณนี้เนาะ ทอดมันนี่ไม่เกี่ยวนะครับ
ทอดมันของเด็กๆ
สนใจก็ใต้คลิปเลยนะครับช่องทางติดต่อและใต้คลิปไม่ว่าจะเป็นไลน์เป็นเบอร์ส่วนตัวครับผมหรือเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กค่อยว่ากันเนาะ นะครับวันนี้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็สั้นๆเนาะลากันไปก่อนสวัสดีครับ